ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 29 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ มหาศาลเลยนะเนี่ยเปิดค่าเหนื่อยที่ซานโชจะได้รับหลังจ่อซบแมนยูแล้ว โดยมหาศาลเลยนะครับผมเมื่อเปิดค่าเหนื่อยที่ทางเจดอนซานโชไปอีกฟอร์มร้อนแรงจะได้รับหลังตกเป็นข่าวใกล้จะได้ย้ายซบตักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมผู้ดีในเร็วๆนี้ โดยงั้นที่ผมเปิดค่าเหนื่อยเจดอนซานโชปีกฟอร์มร้อนแรงของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะได้รับนะฮะหลังตกเป็นข่าวใกล้จะย้ายร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่จากเวทีฟุตบอลอังกฤษจากการรายงานของเดอะเดลี่สตาร์สื่อชื่อดัง โดยตลอดช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายสื่อชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือทั้งในอังกฤษและก็เยอรมนีรวมไปถึงฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อสุดแม่นแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะนั้นได้มาเล่นข่าวในทิศทางเดียวกันมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์นั้นใกล้ที่จะได้บทสรุป ตัวเลขค่าตัวของซานโชคนนี้กับทางเสือเหลืองแล้ว โดยคาดกันว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 77.4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,419 ล้านบาททางนี้มีการเปิดเผยค่าเหนื่อยของซานโชคนนี้ที่ทำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 26 นัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจะได้รับอยู่ที่ 250,000 ปอนด์หรือประมาณ 11 ล้านบาทต่อสัปดาห์กันอีกด้วยนะ โอ้โหได้อยู่ที่ 11 ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับผมถือว่างานนี้ค่าตัวก็แรงไม่ใช่เล่นนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรดิวซันโชคนนี้ขยับเข้ามาใกล้อีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โดยสื่อของเมืองเบียร์ตีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลและก็แมนยูนั้นเล็งสอยมิดฟิลด์ออสเตรเลียในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานที่ทางสโมสรแมนยูและก็ลิเวอร์พูล2ทีมคู่ปรับแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษตกเป็นข่าวให้ความสนใจคริสตอฟ เบลกันเนอร์กองกลางทีมชาติออสเตรียที่เพิ่งตกรอบในศึกยูโร 2020 ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนตามการรายงานจากทางคิกเกอร์สื่อในเยอรมนี โดยสื่อของทางเมืองเบียร์นั้นได้รายงานมาว่า2ยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนั้นกำลังจับตามองมิดฟิลด์วัย 20 ปีรายนี้ซึ่งโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการลงเล่นกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่ผ่านมาโดยลิเวอร์พูลนั้นกำลังตกเป็นข่าวกับกองกลางหลายรายนะฮะโดยพวกเขานั้นอยู่ในช่วงมองหาตัวแทนของ จินนี่ไวดุมในฤดูกาลหน้าในขณะที่แมนยูนั้นก็ต้องการนักเตะแดนกลางเสริมความแข็งแกร่งเพื่อลุ้นแชมป์เช่นเดียวกันโดยเบลกันเนอร์นั้นลงเล่นในศึกยูโร 2020 ให้กับทางออสเตรเลียไปทั้งหมด 4 นัดทำได้ 1 ประตูในเกมที่เอาชนะฟินแลนด์เป็น 1-0 แต่ก็ต้องตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายจากการพ่ายกับทางอิตาลีแบบเฉียดฉิวไป 2-1 ปัจจุบันนะฮะนักเตะรายนี้ค้าแข้งอยู่กับทางฮอฟเฟนไฮในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโดยลงเล่นไปแล้ว 41 นัดทำได้ถึง 9 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในทุกประการและเพิ่งได้รับการต่อสัญญาออกไปจนถึงปี 2025 เมื่อไม่นานมานี้ เป็นว่างานนี้นะผมเบลกันเนอร์นะฮะอีกหนึ่งตัวละครลับที่แมนยูนั้นสนใจไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ส่องความเห็นแฟนบอลแมนยูเกี่ยวกับฟอร์มของดาโลต์ในเกมศึกยูโร 2020 ปะทะกับทางเบลเยียมนัดเมื่อคืนวันก่อนนี้ โดยงานนี้ได้ผมผู้เล่นแมนยูของเรานะฮะ2คนต้องยุติเส้นทางในทัวร์นาเมนต์ 2020 ไปเมื่อคืนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายหลังจากที่โปรตุเกสแชมป์เก่าพ่ายเบลเยียมไป 1-0 ด้วยประตูของชอแกนอาซา โดยข้อดีสำหรับสโมสรก็คือการที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้พักผ่อนบ้างหลังจากที่กระนำศึกมาอย่างหนักตลอด 13 เดือนที่ผ่านมาในขณะที่มันเป็นเรื่องน่าเสียดายไม่ใช่น้อยสำหรับทางเดียโก้ ดาโลต์ที่กำลังต้องการโอกาสในการลงสนามให้ได้มากที่สุดเพื่อพิสูจน์ตนเองต่อทางนารุอมซึ่งแบ็คขวาที่ออกไปเล่นกับทางเอซีมิลานแบบยืมตัวตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานั้นได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแทนที่เนลสันเชเมโดเป็นหนแรกในรายการนี้ ซึ่งผลงานของเขาก็ได้รับเสียงทั้งวิจารณ์ในแง่บวกและแง่ลบจากแฟนบอลมากพอสมควร เรามาดูกันดีกว่าว่า reaction ต่อฟอร์มการเล่นของดาโลต์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาดูคอมเมนต์ที่1กันก่อนก็แล้วกัน หากเรานั้นไม่สามารถตกลงที่เปลี่ยนได้ในราคาที่เหมาะสมก็คงต้องให้โอกาสดาโลต์คนนี้จริงจังแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมามิลานสอนให้ดาโลต์นั้นตั้งรับเป็นแล้วสโมสรในอิตาลีถนัดเรื่องนี้จริงๆไม่มีทางที่ผมจะขายเขาย้ายออกจากสโมสรเป็นอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาดิโก้ดาโลต์เหรอเล่นดีจริงนะวันนี้ผมคิดว่าเราควรจะให้โอกาสเขาในฐานะแข้งทางเลือกดีกว่าไปจ่าย30 ล้านเพื่อทิปเปรียอีกนะ คอมเมนต์ต่อมานะฮะดิโก้ดาโลต์น่ะเหรอนุ่มนิ่มเกินกว่าจะเล่นเป็นกองหลังได้ คอมเมนต์ต่อมาครับทำไมเราไม่พูดกันอย่างตรงไปตรงมามาว่าดาโลต์นั้นจะไม่ได้รับโอกาสจากทางโซชาหรอกนะเขาเล่นไม่ได้ใกล้เคียงกับที่พวกเรานั้นหวังเอาไว้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนคิดว่าดาโลต์นั้นควรเป็นตัวเลือกอันดับแรกเหนืออารอนบิสก้าซะอีกนะ นี่นะผมก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะหรือว่า reaction บางส่วนของ แฟนๆที่เห็นดาโลต์ลงเล่นในศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้ที่คิดว่าเขานั้นจะมีโอกาสที่จะมาแทนที่ทริปเปียหรือว่าอารอนบิสก้าที่ทางแมนยูนั้นกำลังที่จะปรับแผนโครงสร้างของทีมอยู่นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของดาโลต์นั้นมาไม่แน่นอนอีกครั้งนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ จาเมกามีแผนจะกล่อมเจ้าหนูกรีนวูดเปลี่ยนสัญชาตินะ โดยเงินทางจาเมกากำลังเตรียมตัวเพื่อเจรจากล่อมเมสันกรีนวูดให้เปลี่ยนสัญชาติไปเล่นให้กับพวกเขาตามการรายงานของทางเดอะเทเลกราฟ โดยก่อนหน้านี้ทางเดลี่เมลเผยมาว่าเบรเก้บอยส์มีแผนสร้างทีมใหม่ด้วยการพยายามมองหานักเตะชาวอังกฤษที่ถูกมองข้ามโดยพวกเขาจะทำการกล่อมนักเตะคนนั้นให้เปลี่ยนไปรับใช้ชาติจาเมกาแทนซึ่งทำสำเร็จมาแล้วอาทิเช่นมิคาเอล อันโตนิโอกองหน้าเวสต์แฮมซึ่งล่าสุดนั้นมีการสร้างความมือฮาไม่ใช่น้อยหลังจากสื่อดังแดนผู้ดีรายงานมาว่าเจ้าหนูเกรนบูชดาวรุ่งฝีเท้าดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของจาเมกาเพื่อจะหวังว่านักเตะจะช่วยให้พวกเขานั้นผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์กลางปีหน้าได้ โดยที่ผ่านมากรีนวูดนั้นมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วและคาดมาว่าจะมีชื่อลุยยูโร 2020 แต่นักเตะวัย 19 ปีรายนี้ถอนตัวออกไปเพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บรบกวนนั่นเองสำหรับเจ้าหนูกรีนวูดนั้นได้โอกาสประเดิมสนามให้กับทางสิงโตคำรามในเกมเนชั่นลีกเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2020 แต่ที่ผ่านมานั้นต้องหลุดทีมไปนานนะฮะเพราะดันไปแหกกฎโควิด -19 ในช่วงดวลกับทางไอร์แลนด์ในช่วงปีที่แล้ว โดยกรณีกรีนวูดเนี่ยเขาสามารถลงเล่นให้กับทางจาเมกาได้ผ่านสายเลือดของบิดาและแม้จะลงเล่นให้กับอังกฤษไปแล้วแต่ทางจาเมกานั้นพร้อมดำเนินการไปยังฟีฟ่าหากว่านักเตะนั้นพร้อมจะเปลี่ยนสัญชาติเช่นเดียวกัน ในรายงานระบุเลยว่าจาเมกานั้นคิดการใหญ่ทีเดียวเพราะยังมีนักเตะมีชื่อมากมายอาทิเช่นแม็กอารอนเดมาไรเกรอีวานโชนี่เรียมมัวไอแซคเฮเดนและก็เมสันโฮเกตเป็นต้นที่พวกเขาสนใจเจรจากล่อมไปติดทีมเบรเก้บอยอยู่นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเจ้าหนูเกรนบูธจะยอมจริงๆเหรอเนี่ย เราดูข่าวต่อมากันดีกันครับ เคนย้ำปืนฝืดเรื่องรองทีมชนะเรื่องหลักนะ โดยทางแฮร์รี่เคนนะผมกองหน้าทีมชาติอังกฤษยืนยันว่าสิ่งสำคัญกว่าผลงานของการทำประตูของตนเองก็คือชัยชนะของทีม โดยสิงโตคำรามกำลังจะรับมือเยอรมนีในรอบ6ทีมสุดท้ายในวันอังคารนี้ที่สนามแวมบลีย์โดยผู้ชนะจะเข้าไปดวลกับทางสวีเดนหรือยูเครนรอบต่อไป โดยเขาได้บอกว่าผมพูดอยู่เสมอนะว่าฐานะกองหน้าเนี่ยคุณผ่านหลายช่วงเวลาแล้ว มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและบางครั้งก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้สำหรับทางคุณ แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมคือทีมเอาชนะในเกมการแข่งขันได้ เป้าหมายแรกก็คือการผ่านเข้ารอบซึ่งเรานั้นทำสำเร็จ ลำดับต่อมาในตอนนี้ก็คือการเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไม่ว่าผมจะทำประตูได้หรือไม่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราเอาชนะได้แล้วดังนั้นคือสิ่งที่ผมจะโฟกัสในเกมคืนวันพรุ่งนี้และเป็นสิ่งที่ผมโฟกัสตามไปด้วยนะสำหรับเคนโดนวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะผลงานการทำประตูที่ทำไม่ได้เลยตลอด3เกมที่ผ่านมาหลังถูกยกให้เป็นนักเตะตัวความหวังของทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ